วันนี้จะมากินลูกตา ดูสิอันนี้มันตัวอะไรเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็นี่อันนี้เป็นน้องแมว น่ารักไหมแล้วก็อันนี้ จระเข้นะขึ้นจากน้ำขึ้นจากน้ำวู อันนี้สั่งมาจากในเน็ตนะเพื่อนๆเพื่อนๆหลายคนอยากจะให้กินลูกตาเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยเอาอันนี้ก่อนเลยนะเพื่อนๆมันดูน่ากลัวมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ดูน่ากลัวไหม นี่ข้างหลังลูกตานะ เฮ้ยแต่ที่กล่องเนี่ยมันเป็นลายตัวอะไรเนี่ยมีใครรู้บ้างใช่จระเข้ไหมหรือว่ามันคือสัตว์ประหลาดมาชิมกันเลยนะว่าลูกตาของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นอย่างไร ทุกคนมันแกะยากใช้ตัวช่วยแล้วนะต้องใช้กรรไกรช่วยนะ โอ้โหแกะแบบวนรอบเลยนะเอาละ เหมือนอะไรนี่เลยว่ะ เหมือนลำไยอ่ะอ้าว เธอลูกตามันเป็นแค่ไอ้นี่นะมัน มันเป็นอยู่ที่พลาสติกนะเอามานี้มาเป็นลูกไข่ต้มหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ อ่ะลองเลยนะ อืม อืมมีไส้ เฮ้ย ดูมีไส้ด้วยมันนุ่มๆอ่ะ อืมเฮ้ยเนื้อแน่นมากเลยอ่ะแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่มีเป็นแบบลูกตาข้างในเนาะมันเป็นแบบขาวๆเฉยๆอ่ะเมื่อกี้มันเป็นเหมือนรสสตรอเบอรี่นะแต่มันแบบเปรี้ยวๆอ่ะเดี๋ยวมาดูสีฟ้ากันบ้างอ่ากลายเป็นสีขาวธรรมดาอีกแล้วนะเหมือนไข่เลยดึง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  อืมเป็นสีนี้อ่ะ เป็นแบบเดิม รสชาติเดิมนะมันเปรี้ยวมากเลยไอ้สีแดงๆอ่ะแต่ว่าสีขาวอ่ะมันแบบเด้งมาก อีกสองอันที่เราจะมาแกะนะก็คือน้องแมวกับน้องจระเข้น้องแมวเป็นตาสีเขียวส่วนน้องจระเข้เป็นตาสีส้มเหมือนอันเมื่อกี้เลยเดี๋ยวมาแกะดูสีเขียวกันก่อนเลยนะว่าไส้ข้างในมันจะเป็นรสเดียวกันไหมเอาละทุกคนน้องแมว ว้าตาสีเขียวมาแล้ว เราอยากรู้แล้วว่าข้างในมันจะเหมือนกันไหม ว้า เหมือนไข่ต้มเลยเดี๋ยวลองตั้งไว้ตรงนี้กันนะ ดึงดึง ดึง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 เอาละเราจะมาดูอีกอันหนึ่งบายบายบายมาอันนี้มา เฮ้ย <laughs> อ่ะ เราจะลองชิมพร้อมกันเลยนะ ว่ามันจะเป็นสีอะไรข้างในนะเอาละดูกันเลยนี่มันไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยโมจิดึงดึงดึง อืม อืม ไส้เดียวกันเนี่ย ดู เปรี้ยวนะมันออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆแต่มันก็อร่อยดีนะ อืม อืม มาถึงดวงตาอันสุดท้ายของเราแล้วนะฮะก็คือเจ้าจระเข้ มันเป็นสีส้มอ่ะแต่ก็คิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกันอีกกันแหละนะเอามาดูกันเลยว่ามันจะเหมือนกันจริงไหม ดึง ตึง ก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละนะ ลองดูนะ เฮ้ยลองยืดไหม ว่าจะได้ขนาดไหนว้าโอ้ไส้ไส้มันออกมา ไส้มันออกมาแล้วล่ะทุกคน กินแล้วนะ อืม เหมือนกันหมดเลยไอ้แดงๆอ่ะมันเปรี้ยวอ่ะส่วนไอ้ขาวๆอ่ะมันหนึบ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 นี่คือเรื่องราวในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากให้กินอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยไปแล้วบ๊ายบายกินตานี่ไหม